สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ บุนนาค รหัสนักศึกษา 54123008-2 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้งานโปรแกรม ABC Hotel Online Booking ครับ เริ่มนะครับ เมื่อเข้ามาเนี่ย ก็จะพบหน้าที่ให้ล็อกอินก่อนนะครับ โดยเรายังไม่มี username และ password ให้เราทำการสมัครสมาชิก โดยการกดปุ่มสีน้ำเงินตรงกลางครับ สมัครสมาชิก ในหน้านี้ก็จะเป็น alert dialog เด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ครบเนี่ยกรอกข้อมูลไม่ครบ มันก็จะมีการแจ้งเตือนว่าให้เรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ นี่เราก็มาสมัครสมาชิก ข้อมูลในส่วนนี้ครับ จะใช้ในการจองโรงแรมนะครับเมื่อเรากดลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนว่าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว โดยข้อมูลจะถูกเก็บลงในฐานข้อมูลชื่อโปรเจกต์นะครับ Table Registry นะครับ ลองเปิดดูก็จะพบกับ username และ password ที่เราสมัครไว้เมื่อกี้ครับ โดย password จะถูกเก็บเป็น MD5 นะครับ เป็น one way ครับ ถอดไม่ได้เราจะทำการล็อกอินด้วย username และ password เมื่อสักครู่นะครับ ที่เราสมัครไว้ ถ้าเรากรอกผิดเนี่ย ก็จะเข้าไม่ได้ครับจะมีแจ้งเตือนว่าล็อกอินสำเร็จนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะพบกับหน้า main นะครับ โดยจะมีให้เลือก 3 อย่าง หน้า About Booking แล้วก็หน้า Contact นะครับ ลองเข้าไปในหน้า About ครับเมื่อเข้ามาในหน้า About เนี่ย ก็จะพบกับข้อมูลของโรงแรมนะครับ ว่ามี Wi-Fi มีที่จอดรถ มีเครื่องปรับอากาศ มีตู้เย็นนะครับ เป็นต้นครับ ลองเข้ามาในหน้า Contact หน้า Contact เนี่ยก็จะเป็นเว็บวิวนะครับ โดยอ้างอิงไปถึงเว็บของสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ เป็นแผนที่ครับ ส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้ก็เอามาจากเว็บมอนะครับ เมื่อเข้าไปหน้า Booking ครับ เมื่อเข้าไปหน้า Booking เนี่ย ในส่วนด้านบนจะเป็น Gallery ครับ เป็นเก็บรูปภาพสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ เอาไว้ดูภาพ ห้องพักอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นการเลือก ประเภทของห้องพักนะครับ โดยจะมีให้เลือก 3 ประเภท คือ Standard Deluxe แล้วก็ Suite นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น List View ครับ สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับ ลองคลิกเข้าไปที่ Standard นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาที่ Standard เนี่ย ก็จะพบ กับหน้าจองนะครับ โดยประเภทของห้องก็จะตามกับ List View ข้างนอกนะครับ คือ Standard ข้างบนขวาบนก็มีการโชว์ชื่อผู้ใช้นะครับ ในส่วน วันที่เนี่ยจะเป็นความรู้ใหม่ที่ไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ ลองกด select date ดูครับ ในหน้า select date เนี่ยก็จะให้เลือกวันที่นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกวันที่ที่เป็นอดีต หรือเก่ากว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ครับ ลองกดบันทึกดูก็จะไม่ได้ครับ ต้องเลือกวันที่เป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคตเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Date Picker ตรงนี้ ผมว่าได้ศึกษามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศตัวแปรไว้ก่อน 3 ตัวคือ year month แล้วก็ day นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ชื่อว่า select date นะครับ ตรงนี้ครับ เราจะทำการ อ้างอิงไปถึง method ที่เป็น alert dialog ครับ จะไปดูที่ date dialog id นะครับ ส่วน date dialog id เนี่ย ใช้เพื่อเป็นการ alert ขึ้นมานะครับ เหมือนเมื่อสักครู่ที่คลิก select date แล้วก็จะมีวันที่เด้งขึ้นมา ก็คือจะเป็นในส่วนนี้ครับ โดยใช้ ตัวแปรว่า dialog ใช้เป็น date picker dialog นะครับ โดยเก็บพารามิเตอร์อยู่ 4 ตัวครับ คือ callback year month แล้วก็ day ครับ ในส่วนของ callback เนี่ย เราก็จะมาเขียนข้างล่างครับ เพื่อ เก็บเป็นตัวแปรอีกทีหนึ่งนะครับ โดยส่วนของ month เนี่ยครับ month จะต้องเป็น month บวก1ด้วยครับ เพราะว่า month default จริงๆแล้วมันเป็น0ครับ แล้วก็สั่ง set text ลงไปใน edit text ด้านบน เมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนนี้เมื่อเราเขียนโค้ดแบบนี้ลงไป ตอนที่เราคลิก select date เนี่ย มันก็จะ เป็นวันที่ default คือ 1 เดือน 1 ปี 1910 อะไรเงี้ยครับ ทีนี้เราก็จะทำการเซตให้มันเป็น current date จากที่ไปศึกษามาเขาให้ใช้ตัวนี้ครับ calendar ก็คือตัวแปรที่เรา สร้างไว้ก็คือตัว c นะครับ ตัวแปร c ใช้เป็น calendar นะครับ ใช้ get instant นะครับ เพื่อทำให้มันเป็น current date นะครับ ให้เป็นปัจจุบัน ในส่วนของวันที่เนี่ย เราก็จะเขียนเงื่อนไขไว้ในหน้านี้เลยครับ ตรงนี้เขียนเงื่อนไขไว้ ตรงนี้นะครับ คือจะเลือกต่ำกว่า ปัจจุบันไม่ได้ครับ เงื่อนไข นี่ครับ ในส่วนของด้านล่าง จะเป็นให้เลือกคืน จะเป็นสูงสุด 30 คืน แล้วก็ต่ำสุด 1 คืนนะครับ สูงสุดคือ 30 30 คืนครับ ผู้ใหญ่ก็จะสูงสุด 30 คน ต่ำสุด 1 คนครับ ก็ลบไปมากกว่านี้ไม่ได้ เด็กขั้นต่ำเป็น 0 ครับ โดยจำนวนห้องเนี่ยก็จะตามผู้ใหญ่ครับ ถ้าผู้ใหญ่ 3 คนขึ้นไปก็ห้องก็จะอัปเดตเป็น 2 เองครับ นี่ครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่ 1 คน เด็ก ก็จะได้ 3 คนนะครับ 3 คนต่อผู้ใหญ่ 1 คนครับ ถ้าผู้ใหญ่ 2 คน เด็กก็จะเป็น 6 คน อย่างนี้ครับ ห้องก็จะเป็น 2 ห้องต่อผู้ใหญ่ 2 คนแล้วก็เด็ก 6 คน ครับ ก็ลองทำการบันทึก วันที่นะครับ เมื่อสักครู่ผมกำหนดเป็นปี 2013 นะครับ ลองเป็นปี 2015 ดูนะครับ ก็สามารถจองได้ครับ เข้ามาในหน้า confirm นะครับ จะเป็นหน้าที่บอกรายละเอียดการจองทั้งหมด ราคาทั้งหมด 90,000 บาทนะครับ ราคาทั้งหมดตรงนี้ก็จะนำราคาห้อง คูณกับจำนวนคืนนะครับ แล้วก็คูณกับ ห้องที่จอง แล้วกดยืนยันการจองก็จะบันทึกลงฐานข้อมูลโดย generate เลขให้เรา 4 หลัก เพื่อใช้ในการ ยืนยันเข้าห้องพักนะครับ เลขที่ได้คือ 1259 นะครับ ลองกดกลับสู่หน้าหลักก็จะมาที่หน้าเมนครับ ลองไปหน้า Booking เมื่อสักครู่เราจองหน้า Standard รอบนี้ลองจอง Deluxe ดูครับ เลือกวันที่ครับวันที่ 3 ก็ได้ครับ วันที่ 3 เดือน 3 นะครับ 4 คืนผู้ใหญ่สัก 10 คนนะครับ บันทึก อย่างนี้ครับ ประเภทของห้องก็จะเป็น Deluxe นะครับ ค่าห้องก็คือละ 2,500 บาท เมื่อนำมาคูณกับจำนวนคืน คูณกับจำนวนห้องด้วย ก็จะได้ 40,000 บาทนะครับ เมื่อเรากดยืนยันการจองก็จะบันทึก แล้วก็ generate เลขให้เราอีก 4 หลัก ก็คือ 1224 นะครับ เหมือนกันครับ กดเข้ามาที่ Suite แล้วก็จะบอกประเภทของห้องสวีทห้องละ 4,500 บาทต่อคืนนะครับ ลองจองดูครับวันที่ 8 เดือนหน้าเดี๋ยวสัก 5 คน 5 ห้องครับ ก็ทำการจองนะครับ ก็ได้รับเลข 4 หลักคือ 5339 ครับ ในการจองเนี่ยข้อมูลจะถูกเก็บลงในฐานข้อมูลภายนอก และภายในด้วยครับ โดยเก็บใน Table Confirm ครับ เปิดดู ก็จะพบข้อมูลที่เราจองนะครับ ครั้งแรกเราจะจองห้อง Standard นะครับ 90,000 บาท เลขที่ generate คือ 1259 นะครับ เนี่ยครับ ข้อมูลจะถูกเก็บลงในหน้านี้ วันที่ทำการจอง แล้วก็วันที่เราทำธุรกรรมก็คือวันนี้วันที่ 1 ทีนี้เราก็จะลองดูในฐานข้อมูล SQLite นะครับ โดยการ Export ออกมา Project ตั้งชื่อมั่วๆไว้ครับ 888 โดยใช้ SQLite Browser ในการเปิดดูข้อมูลนะครับ Table ที่เราได้สร้างไว้ก็คือ confirm ครับ ลองดูข้อมูลภายในนะครับ ก็จะพบข้อมูลที่เหมือนกับ ข้อมูลที่เราบันทึกลงในฐานข้อมูลภายนอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อประเภทราคาครับ แล้วก็วันที่ทำการจอง date confirm ครับ รวมถึงรหัสที่ generate ไว้ 4 หลักนะครับ เวลามีคนมาเข้าพักเนี่ย เราก็จะเช็คจากชื่อผู้จอง แล้วก็หมายเลข 4 หลักนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะครับ ที่อยากจะเพิ่มเติมต่อจากนี้ ก็จะเป็น ส่วนของการแปลภาษานะครับ ผมดูจาก เว็บของ ดูจากโปรแกรมของ Agoda อะไรเงี้ยครับ จะมีส่วนที่เป็น ทางขวาบนนะครับ เวลากด ทางขวาบนเวลากด ตรงนี้ก็จะสามารถ แปลงสกุลเงินแปลงภาษาได้ครับ ก็ ถ้าอยากให้เพิ่มก็ น่าจะเพิ่มในส่วนนี้นะครับ ขอบคุณครับ